ทักษะที่จำเป็นรองรับการเปลี่ยนแปลงแห่งโลกอนาคตที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตเพื่อเตรียมการพัฒนาคุณภาพคนไทยทุกช่วงวัย รองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลการศึกษาและแนวทางในการส่งเสริมนะครับของสำนักวิจัยและพัฒนาการศึกษา สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะครับ ทำไมทักษะแห่งอนาคตถึงจำเป็น การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว disruption ของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลในรูปแบบการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เปลี่ยนแปลงไป ภาคการศึกษาจึงต้องมีการปรับตัวเพื่อเตรียมคุณภาพคนให้มีความพร้อมด้านทักษะแห่งอนาคตที่จำเป็น จากผลการศึกษาได้จำแนก disruption สำคัญที่ส่งผลต่อการพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยออกเป็น ห้า สถานการณ์นะครับ หนึ่ง Population Disruption ก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรจากการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยและการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานนะครับ สอง Generation Disruption คือช่องว่างระหว่างวัยที่กว้างขึ้นเพราะประสบการณ์บริบทชีวิตและความคิดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง สาม Technology Disruption เป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมเป็นวงกว้าง สี่ Career Disruption เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอาชีพและรูปแบบการทำงาน มีทั้งอาชีพเกิดใหม่และอาชีพที่หายไปนะครับ และ ห้า นะครับ Learning Disruption คือกระบวนการเรียนรู้ที่มีความหลากหลายขึ้น เน้นการเรียนรู้ในเชิงรุกและก็บูรณาการข้ามสาขานะครับ คราวนี้เรามาดูการพัฒนาทักษะแห่งอนาคตที่แตกต่างกันแต่ละช่วงวัยนะครับ ช่วงปฐมวัย ศูนย์ถึงห้า ปี การพัฒนาช่วงวัยนี้นะครับ ควรเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้สำรวจสิ่งแวดล้อมรอบตัวอย่างปลอดภัย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับ มีมุมมองต่อโลกอย่างกว้างขวาง มีการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาทุกด้านพร้อมกัน ทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และก็สังคม ควบคู่กับการพัฒนาผู้ปกครอง ผู้ดูแล และก็ครูให้มีความรู้เกี่ยวกับวิธีการพัฒนาเด็กปฐมวัยโดยเฉพาะนะครับสำหรับ ห้า อันดับทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตนะครับ ทักษะที่ หนึ่ง ความคิดเชิงสร้างสรรค์ Creative Thinking ทักษะที่ สอง ความอยากรู้อยากเห็น Curiosity ทักษะที่ สาม ความสามารถทางกายภาพ Physical Ability การแก้ปัญหา Problem Solving การสื่อสาร Communication Skill นะฮะ ทักษะที่ สี่ การอ่านออกเขียนได้ Literacy และทักษะที่ ห้า นะครับ ความเข้าใจและการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล Digital Literacy และการเข้าใจผู้อื่น Empathy นะครับ ส่วนแนวทางในการส่งเสริมนะครับ นโยบายการศึกษา มีนโยบายและงบประมาณทางการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กช่วงปฐมวัยโดยเฉพาะครอบคลุมการเตรียมความพร้อมทั้งเด็กและผู้ดูแลนะครับ ส่วนกระบวนการเรียนรู้ใช้กิจกรรมที่เหมาะสมกับช่วงอายุลักษณะการเรียนรู้และความสนใจของแต่ละคน เน้นการเรียนแบบแบ่งปันความคิดร่วมกัน และการจัดการเรียนรู้ที่ไม่เป็นทางการนะครับ ส่วนสภาพแวดล้อมนะครับ มีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ร่วมกัน สนับสนุนการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ สร้างพัฒนาการทางสมองและให้อิสระแก่เด็กนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีนะครับ จัดสรรสื่อและเทคโนโลยีทั้งสื่อดั้งเดิม และสื่อดิจิทัล ช่วยส่งเสริมการจัดกิจกรรม การเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับช่วงวัยเรียนหรือว่าวัยรุ่นนะครับ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด ปี ในการพัฒนาช่วงวัยนี้ควรให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่นหลากหลาย ครอบคลุมการพัฒนาทั้งกายใจอารมณ์ สังคม และก็สติปัญญา ตลอดจนทักษะพื้นฐานและก็ทักษะที่เชื่อมสู่โลกการทำงานนะครับ ไม่จำกัดการเรียนรู้อยู่ในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว ส่งเสริมการค้นหาตนเอง และความถนัดของเด็ก และมีช่องทางการเรียนรู้ที่ตอบสนองให้ทันทีทั้งในและนอกระบบนะครับ ห้า อันดับทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคต ทักษะที่ หนึ่ง ความเข้าใจและการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล Digital Literacy ทักษะที่ สอง การอ่านออกเขียนได้ Literacy ทักษะที่ สาม การเป็นผู้เรียนเชิงรุก Active Learner ทักษะที่ สี่ การเป็นพลเมืองที่ดี Civic Literacy และทักษะที่ ห้า ความอยากรู้อยากเห็น Curiosity และการคิดเชิงสร้างสรรค์ Creative Thinking นะครับ แนวทางในการส่งเสริมนะครับ นโยบายการศึกษา ปฏิรูปหลักสูตร และกระบวนการเรียนการสอนให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการและจำเป็น ควบคู่กับการยกระดับวิชาชีพครู และการจัดการศึกษาแบบกระจายอำนาจนะฮะ กระบวนการเรียนรู้ เน้นการเรียนรู้แบบบูรณาการ ร่วมกับการทำงาน เสริมสร้างสมรรถนะจากประสบการณ์จริง และก็มีผู้เรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดการศึกษานะครับ ส่วนสภาพแวดล้อมนะครับ ออกแบบพื้นที่การเรียนรู้ที่เชื่อมโยงและก็เป็นสัดส่วน สามารถรองรับกิจกรรมการเรียนและการทำงานที่แตกต่างกันได้ ให้ผู้เรียนเนี่ยได้ลงมือปฏิบัติจริง และเกิดปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนระหว่างกันนะครับ และเทคโนโลยีนะครับ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ช่วยจัดการเรียนการสอน เช่น แพลตฟอร์มเพื่อเข้าถึงเนื้อหา และนวัตกรรม วิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียน และออกแบบการเรียนรู้ที่ตอบสนองผู้เรียนแต่ละคนนะครับ ต่อมานะครับช่วงวัยแรงงาน หรือว่าวัย สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีนะครับ การพัฒนาในช่วงวัยนี้ควรเสริมสร้างความต้องการการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้เกิดการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยโอกาสในการพัฒนาตนเอง ดังกล่าวควรควบคู่กันทั้งการเรียนรู้อย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะครับ และต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะฮะห้าอันดับทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคตนะครับ ทักษะที่หนึ่ง ความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล Digital Literacy และก็การแก้ปัญหา Problem Solving ทักษะที่ สอง ความรู้ทางธุรกิจและการเป็นผู้ประกอบการ Business and Entrepreneurial Literacy ทักษะที่ สาม การคิดเชิงสร้างสรรค์ Creative Thinking ทักษะที่ สี่ การทำงานร่วมกับผู้อื่น Collaborative Skill และทักษะที่ ห้า นะครับ การปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมที่หลากหลาย Cross Cultural Competence แนวทางในการส่งเสริมนะครับ นโยบายการศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีเงินทุนแรงงาน เพื่อการพัฒนาตนเอง สนับสนุนการเรียนรู้ในที่ทำงาน โดยมีหลักสูตรเฉพาะสำหรับผู้ใหญ่ และสายอาชีพที่ต่างกัน กระบวนการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง นำความเชี่ยวชาญของผู้เรียนมาเป็นฐาน สามารถวางแผนการเรียนรู้ตามจังหวะของตนเอง มีการอบรมที่มีคุณภาพ และเรียนรู้จากประสบการณ์จริงในการทำงานนะครับ ส่วนสภาพแวดล้อมนะครับ ส่งเสริมการเรียน การมีส่วนร่วม และการเติบโตร่วมกันภายในองค์กร มีเส้นทางความก้าวหน้าของอาชีพที่ชัดเจน เพื่อเป็นแรงจูงใจให้พนักงานพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จนะครับ และก็เทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นสื่อ และช่องทางในการเรียนรู้ และใช้สนับสนุนการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อวางแผนการเติบโตในอาชีพ และประยุกต์ใช้ทักษะและความรู้ในการทำงานนะครับ ช่วงวัยผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ การพัฒนาในช่วงวัยนี้ควรมีรูปแบบการเรียนรู้ใหม่ๆ ที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ สนับสนุนการนำความรู้และประสบการณ์ของผู้สูงวัยเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศ ชุมชน และก็ตัวผู้สูงวัยเอง เพื่อเสริมสร้างคุณค่า และต่อยอดบทบาทในสังคมของผู้สูงอายุ และก็รับมือการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างยั่งยืนนะครับห้าอันดับทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคต ทักษะที่ หนึ่ง การปรับตัว adaptability ทักษะที่ สอง การมองโลกในแง่ดี Grounded Optimist ทักษะที่ สาม ความเข้าใจและการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัล Digital Literacy ทักษะที่ สี่ ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ Health Literacy และการเข้าใจผู้อื่น Empathy และทักษะที่ ห้า นะครับ การแก้ปัญหา Problem Solving แนวทางในการส่งเสริมนะครับ นโยบายการศึกษา มีนโยบายพัฒนาทักษะ ส่งเสริมการจ้างงาน และการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ ให้ผู้สูงอายุยังมีบทบาทและสามารถเป็นพลังในการขับเคลื่อนประเทศนะครับ กระบวนการเรียนรู้ ออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้เหมาะกับช่วงวัย เน้นฝึกอบรม เชิงประสบการณ์ การอภิปราย การบูรณาการ และการเรียนรู้แบบร่วมมือ และก็มุ่งต่อยอดทักษะและความรู้เดิมนะครับสภาพแวดล้อม พัฒนาสภาพแวดล้อมให้สอดคล้องกับลักษณะการเรียนรู้ ผู้สูงอายุต้องการสภาพแวดล้อมเชิงสนับสนุนที่เห็นอกเห็นใจ ไม่เป็นทางการ ผ่อนคลาย และก็เป็นมิตรต่อการเรียนรู้นะครับ และก็เทคโนโลยีนะครับ เน้นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวัน และที่เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงธรรมชาติและลักษณะการเรียนรู้ของผู้สูงอายุเป็นพื้นฐานในการออกแบบนะครับ